เป็นนักเลง อยู่นอกคุก เป็นทนาย ดันมาอยู่ในคุกวะ
ทำไมต้องเป็นลุง
ก็ถ้ามึงยังไม่หยุด คนรอบตัวมึง จะหายไปทีละคนสองคน ถ้าไม่อยากให้ใครเดือดร้อน ก็อยู่ในนี้ยาวๆไป
แต่มันน่าแปลกนะ ที่ท่านผู้พิพากษา อยากให้ผมชนะคดีนี้ให้ได้